กลับมาติดตามรับชมเรื่องเล่าเปิดตำนานกันต่อนะครับ ในคลิปนี้จะขอพูดถึงตำนานเสือสมิง เสือสมิงคืออะไร เราไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ เสือสมิงคือเสือที่ดุร้าย ชอบกินมนุษย์เป็นอาหาร ทำให้ความน่ากลัวของศาสตร์ลี้ลับนี้กลายเป็นตำนานที่บอกเล่ากันมาหลายยุคหลายสมัย เมื่อเสือสมิงกลืนมนุษย์เข้าไปมากมาย วิญญาณของศพที่ตายไปนั้นก็สิงสู่อยู่ในกายเสือ จนทำให้เสือตัวนั้นเพิ่มความน่ากลัว และสามารถจำแลงแปลงกาย กลายเป็นใครต่อใครก็ได้ตามใจปรารถนา เพื่อพรางกายตนเอง และเที่ยวล่อลวงเหยื่อคนอื่น ให้มาหลงกลตนอีกครั้ง จนในที่สุดก็ถูกจับกินเป็นอาหาร หากจำนวนศพหรือวิญญาณภายในกายเสือมากเท่าไหร่ เสือตัวนั้นก็จะยิ่งทวีอำนาจมากขึ้น แบบทวีคูณที่มาของเสือสมิงมีความซับซ้อน ไม่ใช่แค่เสือตัวไหนที่กินมนุษย์เข้าไปแล้ว ก็จะสามารถกลายเป็นเสือสมิงได้เพียงแค่นั้น แต่ยังมีอีกวิธีที่จะสามารถกลายร่างเป็นเสือสมิงได้เช่นกัน วิธีดังกล่าวก็คือ จะต้องร่ำเรียนวิชาเสือที่สามารถเรียกวิญญาณให้เสือร้ายเข้ามาในสิงกายตนได้ นอกจากนี้ต้องเรียนอาคมทางด้านเดรัจฉานวิชาด้วยเมื่อสะสมนานวันเข้า ทุกๆอย่างที่ป้อนเข้าไป ทั้งวิชาเรียกเสือและอาคม ก็จะเกิดการรวมตัวเข้าด้วยกัน และทำให้คนผู้นั้นกลายเป็นเสือสมิงในที่สุด ร่างของเสือสมิงจะสมบูรณ์เมื่อเสือตนนี้กินคนเข้าไป กล่าวถึงเรื่องเล่าที่เป็นที่กล่าวขานกันมาอย่างมาก เมื่อประมาณ 30 กว่าปีที่แล้ว ซึ่งโด่งดังมากถึงขั้นลงข่าวหน้าหนึ่งในหนังสือพิมพ์รายใหญ่ของประเทศเรื่องเล่านี้กล่าวกันว่า ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในภาคเหนือ มีชาวบ้านหลายคนได้รับความเดือดร้อนจากการที่เสือตัวใหญ่ลอบเข้าไปเข็นฆ่าทำร้ายร่างกายคนในหมู่บ้าน ชาวบ้านพากันหวาดกลัวเสือตัวนี้เป็นอย่างมาก จึงไปขอร้องทหารหน่วยตชด.มาคอยคุ้มครอง ดูแลความปลอดภัยให้แก่ชาวบ้านในหมู่บ้าน หลังจากนั้น หน่วยตชด.ก็ได้ส่งกำลังทหารเข้ามาตามล่าเสือ และคอยคุ้มครองชาวบ้าน ตกดึกคืนหนึ่ง ขณะที่ตชด.กำลังแบ่งกำลังเพื่อเดินตรวจตรา และส่วนที่เหลือก็เข้าพักนอนบนศาลา ในขณะนั้นเองศาลาที่หน่วยตชด.อาศัยหลับนอนอยู่ ก็เกิดสั่นไหวทำให้ทหารที่นอนอยู่รีบตื่นเพื่อลุกขึ้นมาดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เมื่อตื่นขึ้นมา ก็เห็นเสือโคร่งตัวใหญ่4ตัว ยืนพิงอยู่ที่โคนเสาของศาลา ทหารทั้งหมดตัดสินใจยิงปืนใส่เสือโคร่งใหญ่ตัวนั้นไปหลายนัด จนทำให้เสือโคร่งบาดเจ็บ และวิ่งหนีหายไปในความมืด เช้าวันรุ่งขึ้น หน่วยทหารพยายามแกะรอย เดินทางตามรอยเลือดของเสือตนนั้นไป จนในที่สุดก็ติดตามมาจนรอยเลือดสิ้นสุดที่หลุมเนินดินแห่งหนึ่ง ที่บริเวณรอบข้าง ไม่ปรากฏกายของเสือตัวนั้นเลย เหล่าทหารจึงตัดสินใจค้นหาคำตอบ โดยการขุดหลุมเปิดเนินดินนั้น หลังจากที่เหล่าทหารขุดหลุมไปสักพักหนึ่ง ลึกจนพอประมาณ ก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า ซึ่งปรากฏเป็นศพของชายผู้หนึ่ง ที่ท่อนบนเป็นมนุษย์ แต่ท่อนล่างเป็นลายเสือพาดกลอน ซึ่งดูคล้ายๆว่า เป็นการกลายร่างกลับจากเสือเป็นคนที่ยังไม่สมบูรณ์นั่นเอง เมื่อสอบถามถึงที่มาและหลักฐานของศพชายผู้นี้ ก็ได้เรื่องราวว่า ชายผู้นี้เป็นคนในหมู่บ้านแถวนั้น ซึ่งเสียชีวิตลงเพราะผิดผี แต่ชาวบ้านก็ยังสงสัยถึงประเด็นการผิดผี ที่ชายผู้นั้นเป็น ว่าชายผู้นั้นเป็นคนผิดผีอะไร และอย่างไรก็ตาม หนังสือไม่ได้กล่าวถึงคำตอบของคำถามนี้ จึงไม่สามารถวิเคราะห์คำตอบที่ถูกต้องได้ ในช่วงสมัยนั้น ยังมีอีกหนึ่งวิชาที่คล้ายคลึงกัน นั่นก็คือวิชาแปลงร่างเป็นจระเข้ ซึ่งหากใครสนใจในเหตุการณ์เรื่องนี้ ก็สามารถค้นหาข้อมูลจากประวัติเรื่องราวของหลวงปู่สุข วัดมะขามเฒ่า จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้ ก็จะสามารถมองเห็นความใกล้เคียงของเรื่องราวความเป็นมาได้ นอกจากนี้ ศาสตร์การแปลงกายนี้ยังมีปรากฏในเรื่องของกาสิดิน แต่หากเป็นวิชาแปลงกายเป็นเสือสมิง และวิชาจระเข้โดยเฉพาะนี้ ได้จางหายและสาบสูญไปแล้ว เนื่องจากวิชาเช่นนี้ ให้โทษแก่คนเริ่มเรียนมากกว่าให้คุณประโยชน์ ในปัจจุบัน อาจารย์ทั้งหลาย หรือผู้เล่าเรียนอาคม มักนิยมปลุกเรียกเสือเพื่อให้ลงในเครื่องราง มากกว่าจะเรียกมาสิงที่คน ในพระราชหัตถเลขาของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ก็มีข้อมูลเกี่ยวกับเสือสมิงบันทึกไว้เช่นกัน เรื่องราวมีอยู่ว่า ครั้นเมื่อพระองค์เสด็จประพาสต้นไปที่จันทบุรี พระองค์ทรงโปรดไปเสด็จเยี่ยมความเป็นอยู่ของประชาชนตามหัวเมืองต่างๆ ในหลายๆจังหวัด ทั้งนี้ก็เพื่อต้องการทราบสารทุกข์สุขดิบของประชาชนอย่างใกล้ชิด ซึ่งเป็นการกระทำที่ดีกว่าการอ่านรายงานจากข้าราชการเพียงอย่างเดียว นอกจากนี้ การที่พระองค์ได้เดินทางไปในที่ต่างๆ ยิ่งทำให้พระองค์มีพลานามัยที่แข็งแรงมากกว่าแต่ก่อนด้วย ในช่วงปีพุทธศักราช 2419 พระองค์ทรงเสด็จทางเรือ ด้วยพระที่นั่งอัครราชวรเดช พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ ไปตามชายฝั่งทะเลด้านตะวันออกทางจังหวัดจันทบุรี ซึ่งขณะนั้นจังหวัดนี้ยังมีแต่ป่ามากกว่าจะเจริญเป็นเมือง หรือสวนผลไม้เหมือนปัจจุบัน ในป่าเต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์หลายชนิด ทั้งช้างป่า ม้าป่า และเสือป่า ซึ่งถือว่ามีความชุกชุมเป็นอย่างมากกว่าจังหวัดอื่นๆ หากทางกรุงเทพหรือที่ไหนต้องการเสือ ก็มักจะมาหาเอาจากที่นี่ ด้วยเหตุนี้เอง ผู้ครองเมืองจันทบุรี จึงต้องเพิ่มเจ้าหน้าที่การดูแลรักษาราษฎรอย่างใกล้ชิด มาเป็นระพินไพวัน ที่ต้องคอยกำจัดเสือที่เข้ามาทำร้ายราษฎรด้วย จันทบุรีในปีพุทธศักราช 2419 เป็นช่วงที่เสือแสดงความอุกอาจเป็นอย่างมาก พวกมันบุกเข้าไปล่าอาหารตามบ้านคน แล้วฆ่าไปกินอย่างร้ายกาจ เสือที่เข้ามาจับคนกินในบ้าน จะเป็นเสือที่แก่ ที่ขาดความรวดเร็วว่องไว พอที่จะวิ่งไล่จับสัตว์อื่นทัน จึงจำเป็นต้องเข้ามาจับคนกินแทน พฤติกรรมการล่ามนุษย์นี้ทำเอาชาวบ้านตกใจเสียขวัญ และระส่ำระสายกันไปทั่ว จนไม่เป็นอันกินอันนอน พระยาจันทบุรีเห็นว่าเสือร้ายชักจะเข้ามาวุ่นวายก่อกวนกับคนมากไปแล้ว ท่านจึงตัดสินใจเผด็จศึกขั้นเด็ดขาด โดยการจัดหาพรานป่าฝีมือดีหลายคน มาช่วยกันออกไปล่าเสือด้วยปืนจันดัก พรานป่าต่างล่าเสือกันอย่างเอาจริงเอาจัง เด็ดขาด และทำให้เสือล้มตายไปเป็นจำนวนมาก เสือที่เหลือก็เกิดความกลัว จนหนีเตลิดเข้าป่าลึกกันไปหมด เมื่อเสือหมดไป ชาวบ้านก็หายจากอาการอกสั่นขวัญหาย และสามารถกลับมาทำอาชีพอย่างสงบสุขได้ดังเดิมอีกครั้ง แต่ปัญหาเรื่องเสือก่อกวนเพิ่งสงบลงไปไม่ทันไร ก็มีข่าวลือเรื่องเสือสมิง ทำให้ชาวบ้านเกิดอาการอกสั่นขวัญเสียกันอีกครั้งใหม่ ประจวบเหมาะกับช่วงนั้น เป็นเวลาที่พระเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสไปบริเวณนั้นพอดี พระองค์ได้ทรงบันทึกเรื่องราวตามพระราชนิพนธ์ไว้ว่า ราษฎรชาวเมืองถือกลัวเสือสมิงกันมาก เล่ากันว่าที่เมืองเขมรมีอาจารย์ทำน้ำมันเสือสมิงได้ ศิษย์ได้ลักน้ำมันนั้นมาทาตัวเข้า กลายเป็นเสือสมิงไปถึง3 คน พลัดเข้ามาในแขวงเมืองจันทบุรี ตัวหนึ่งเป็นเสือดุร้าย เที่ยวขบกัดคนตายที่พริ้ว2 คน ที่ปากจัน1 คน ที่ป่าสีเซน2 คน รวม5 คน อาจารย์เที่ยวตามได้บอกชาวบ้านว่าศิษย์3 คน ลักน้ำมันเสือสมิงมาทาตัวเข้า กลายเป็นเสือสมิงทั้ง3 คน บิดามารดาของศิษย์นั้น เขาจะเอาลูกของเขา จึงมาเที่ยวตามหา แล้วสั่งไว้ว่า ใครพบปะเสือนี้แล้ว ให้เอาไม้คานตี หรือมิฉะนั้น ให้เอากะลาครอบรอยเท้าเสือนั้น จะกลับกลายเป็นคนได้ แต่วิธีนี้จะแก้ได้ก็ต่อเมื่อเสือนั้นยังไม่ทันกินคน รังควานทับเสียแล้ว ถึงจะมีวิธีบอกก็ไม่อาจกลับเป็นคนได้ หลังจากที่อ่านไปแล้ว ก็ไม่อาจวางใจได้ว่า เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่ เหตุเพราะอาจารย์ที่ว่านี้ เหตุใดจึงคิดจะทาน้ำมันที่ตัวคน เพื่อให้กลายเป็นเสือขึ้นมา เขาทำไปเพื่อประโยชน์อะไร เรื่องราวยังคงเป็นที่สงสัยว่า เหตุใดลูกเสือศิษย์ต้องวิ่งข้ามชายแดนมาไกลเท่านี้ ทำไมจึงไม่อยู่ที่เขมรเหมือนเดิม อีกอย่างที่ยังเป็นข้อสงสัยกันก็คือ เหตุใดเมื่อเสือกินคนไปแล้ว จึงไม่สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ คำถามทั้งหมดยังคงไม่มีคำตอบ ทำให้พระเจ้าอยู่หัวไม่ทรงปักใจเชื่อในข่าวลือที่มีคนกล่าวถึงนี้เท่าไหร่ อีกทั้งยังทรงบันทึกข้อความต่อไปอีกว่า เหมือนเมื่อครั้งก่อน เรามาสัตหีบครั้งหนึ่ง น้ำจืดในเรือหมด ต้องเกณฑ์ทหารขึ้นไปตักน้ำบนหนองบนบกไกลฝั่งประมาณ3 เส้น พวกชาวบ้านบอกว่า ที่นี่มีเสือสมิงมาเที่ยวอยู่ พระสงฆ์ผู้เป็นอาจารย์มาติดตามเวลากลางคืน แล้วก็ไปนั่งอยู่ใต้ต้นตาลริมหนองน้ำนั้น คอยจะแก้ศิษย์ซึ่งกลับเป็นคน ในเวลานั้นก็ยังอยู่ พวกทหารพากันกลัว กลับมาเล่าจนเรารู้ เราอยากจะให้ไปตามตัวมาให้เราเห็นหน้าอาจารย์สักหน่อยหนึ่ง ก็เป็นเวลาดึกเสียแล้ว ครั้นเวลาเช้าก็ไปเสียจากสัตหีบ ท่านครัวอาจารย์นั้น ป่านนี้เสือมันจะเอาไปกินเสียแล้วหรืออย่างไรก็ไม่รู้ และนี่ก็คือตำนานเสือสมิงที่เล่าสืบต่อกันมาหลายสิบปีนะครับ ขอบคุณแหล่งที่มาตำนานดีๆ .com และก่อนจากกันไปในคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานเปิดตำนาน และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการติดตามรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องของเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ